มาอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับยังได้อยู่ตัวอยู่ยังมีตัว ไซส์ใหญ่ครับ
Coming like a Hellcat.
ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆและก็ท่านผู้ชมสู่ผู้สุขคนนะครับครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ก็พามาไม้ลำน้ำพองครับบ่ได้ลงพองดนแล้วครับบ่ได้ลงพองดนแล้วครับมื้อนี้ก็ พาลงพองครับก็มาไม้เก่าครับไม้กอไผ่ลมครับส่วนมากก็สิมาแต่ไม้นี้เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นวังเนี่ยมันยังลึกอยู่ครับถึงน้ำสิลงมื้อนี้ช่วงนี้ก็น้ำลงหลายแต่น้ำแถวนี้ก็ยังลึกอยู่ครับเนี่ยตกไกลๆก็ลึกประมาณ 2-3 เมตรพุ่นแหละครับขนาดตกไกลๆก็ยังเป็นว่างแถวนี้ก็เลยมาไม้นี่ครับกะ ลงไปกันได้ <laughs> มาใส่สวยๆมา3แต้มแล้วนะครับโอ้คือแล้วครับมื้อนี้คือแล้วหรือว่าได้สำนันก็บ่รู้ครับ กะไปติดตามรับชมรุ่นต่อครับว่ามันสิได้มีแต้มเพิ่มอีกบ่หรือว่าสิได้แค่3แต้มสำนี้กะไปติดตามรับชมกันครับลุยครับไปตกปลาครับจวดครับจวดจวด <laughs> ไปเป็นตะมานอยู่ครับมื้อนี้ไปลุยครับ มาครับ รุ่น <laughs> สิมีอีกบ่ครับ แต่คืออยู่ แต่มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศครึมๆฝนอยู่ครับ ฝนมีฝนรินมานี่ มื้อนี้ก็จะตกระยะ 36 ครับ ไอ้ไม้ตายตะกั่วไหลครับ ลุ้นเบิ่งครับ มันสิไม่มี 3 แต้มแค่นั้นบ่ 3 แต้มคือๆครับ เปิด นั่งอยู่แป๊บเดียวนะครับ 3 แต้มเลย แป๊บเดียวได้ 3 แต้มสวยๆเลยนะครับ กำลังใส่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว มาอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห มากะมังใส่สวยเลยครับ เอาแล้วครับมื้อนี้ คือแล้วล่ะครับมื้อนี้ คือแล้วล่ะครับมื้อนี้ โอ้ คือแล้วล่ะครับมื้อนี้ มันคือแล้วล่ะมื้อนี้ โอ้โห กะมังครับ ใส่สวยๆครับ เต็มปากครับ กะมังใส่สวยๆครับ อุ้ย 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 เกือบบ่ได้กิน จักอีหยังย่าหยังบาดนี้ จักหยังย่าหยัง หลายอันหลายแนวให้ โอ้ย วุ่นวาย วุ่นวาย ให้กะตา คือครับ คือ มื้อนี้คือ ใส่สวยๆเลยครับ กะมัง โอ้ คือแล้ว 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 เล่นเลยครับ ไปแล้วครับ อุ้ย อุ้ย บ่ติด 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 ไปแล้วครับ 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 อุ้ย ปลาน้อยเด้อครับบัดนี้ คันใส่เมื่อกี้นี่บ่เหลือนะ ถ้าใส่เมื่อกี้นี่บ่น่ารอด เอา จม ก็จม เอา อุ้ย <laughs> กำลังตั้งทุ่นอยู่ครับ โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วครับ เอาแล้วปลากำลังกินดีๆ โอ้ย เซ็งแท้เนาะ แหมไซส์ไหมครับ ดูไซส์ครับ ดูไซส์ครับโอ้โหแต่ละตัว โบโบทั้งนั้น กำมังโบโบแต่ฝนลงแล้วครับโอ้ย กำมังมีแต่โบโบแต่ฝนลงแล้ว <laughs> ฝนลงเม็ดแล้วครับโอ้ย เซ็งเด้ ปลากำลังเข่าดีๆโอ้ย ตายแล้ว เอา กินคือเก่าละ อ้าว เอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วบาทนี่ฝน ตาย เดี๋ยวสิกินอยู่ดอกกินสิครับมันก็ เดี๋ยวให้มันปรับ อุณหภูมินิดนึงครับ ช่วงนี้ปลากำลังตื่นฝนอยู่ เดี๋ยวให้น้ำปรับอุณหภูมินิดนึงครับ <laughs> ผู้ไอ้เว้าปาน เสี้ยนได้เนี่ย ใช่ล่ะ โอ้ย <laughs> จากปลากินดีๆอยู่ ฝนมานิ่งกิ๊บเลย ตายแล้ว มาแล้วครับยังได้อยู่ตัวอยู่ยังมีตัวอยู่ ถึงฝนจะตกก็มีตัวอยู่ครับใสสวยๆอันนี้กันบ่ได้บ่มีชิ้นเกลียวนะครับ บีบเม็ดล้วนๆเม็ดล้วนๆ ไม่มีชิ้นเกี่ยวใดๆ เอา ฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุดปลาก็หยุดกิน เอ้ยปลาตองกายก็ขึ้นดีแท้ ฝนหยุดปลาก็หยุด ตั้ง มันเอาทุน ตำโพดครับ จริง ตะกั่วไหลต้อง <coughs> ตั้งทุนสูงๆกว่านี้ครับ แต่น้ำมันบ่ พื้นมันบ่เสมอครับ ทั้งพื้นบ่เสมอทั้งน้ำก็ไหลๆแน่นิดนึงครับ เอาถ้าจมปิดก็ใส่เลยครับ นี่คันจมปิดก็ใส่เลยครับโอ้โหโอ้ยใส่ บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็โอเค ไปไปไป ใส่ใหญ่ครับ ใส่สวยมากเลย ไปไปจมจมไป จมไป จมไป จมไปบอกแล้วบอกจมไป มาอีกแต้มครับ มาเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ก็ห่างๆครับช่วงนี้ห่างๆอยู่ เอา เสียไปสาย กินเผลอโอ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยปล่อย ครับช่วงนี้ก็ เข้าอยู่ครับกะเข้าห่างๆครับห่างๆบ่จัดครับบ่จัดเด้อ ปลา ตองกายไหม ครับตอนนี้ก็ <laughs> หายไปเลยครับโอ้ หรือว่ามันป่ามีแค่นี้ หรือมดฝูงแค่นี้ หรือมันเป็นอย่าง ปลากินดีๆอยู่ครับก็แล้วก็หายไปเลย โอ้ นั่งอยู่นี่เกือบชั่วโมงแล้วครับ ยังบ่ได้แต้มเพิ่มอยู่ครับ เบิ่งอีกสักหน่อยครับถ้าบ่ตั้งเงียบเลยก็สิได้ เกี่ยวของกลับครับถ้ามีเลนอยู่ก็ สิอยู่ต่ออีกสักฮอดพุ่นละ4 โมง 5 โมงพุ่นละ ครับก็ว่าอยู่มันคือเป็นเงียบๆครับ ช็อกเกอร์เขาครับโอ้ขึ้นเลย ขึ้นเมื่อกี้ครับช็อกเกอร์ บ้า ว่าอยู่ป่าคือเป็นเงียบๆช็อกเกอร์กวนครับ เดี๋ยวมันต้องเอาตัวขึ้นมาให้ได้ครับ มากินมันกันนะ ไม้นี่ก็ได้2 เทื่อแล้วนะครับช็อกเกอร์ <laughs> ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้นึกว่าช็อกเกอร์ แต่มังหน่อยครับ มันมัก ทุ่นจมๆตีนะนี่ มันมักทุ่นจมๆตัวนี้นี่ โอ้ยกำมังหน่อย <laughs> เกี่ยวครับบัดนี้เกี่ยวทองนะบัดนี้ ครับตอนนี้ก็ เริ่มมีมาเล่นอยู่ครับแต่กัน ไม่รู้ปลาอย่างครับเล่นเบาๆครับ วัดก็บ่ค่อยติดนี่ โอ้ยนึกว่าปลา <laughs> กิ่งไม้กิ่งไม้ ไหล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 เหลอไหลเหลอ กำมังน้อยครับกำมังน้อย ใส่ทอดอยู่ ฝนมาอีกแล้ว ไม่นี่แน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 ่ อีกแปงครับอีกแปง กระมังครับกระมังกระมังไซส์โอเคอยู่ <laughs> ครับตอนนี้ครับ <laughs> ฝนมาอีกแล้วครับโอ้ยทางนั้นก็ได้เก็บเบื่อแล้วบ่ไหวแล้ว แต่ก็เก็บตอนนี้บ่ได้ครับเปียก ต้องให้ฝน เศร้าก่อนพุ่นละ ค่อยเก็บ ปกติฝนตกมันกินอยู่นะ อู้นี่ไงมาอยู่ มาอยู่ มาอยู่มาอยู่ฝนตกก็กิน อีกแต้มครับ ฝนตกก็กินอยู่ โอ้ทีม แหมาแล้วครับทีมแหมาแล้วเอ้า เบิ่งครับว่าสิว่านตรงหน้าเบ็ดบ่ มีมารยาทบ่ มาเบิ่งกันครับมาลุ้นกันครับว่า จะมีน้ำใจให้กันบ่นี่ทีมแหทีมนี้ จะเป็นทีมเก่าๆบ่
เบ็ด ไหนเบ็ดดอก ไปเลยก็ไปคุณ ตัวเบ็ดก็เลยว่าหาเบ็ดอยู่ เจ้าเลยลงที่ความเด้อ ไป เอาเนี่ย ตายแล้ว จะได้สิมุดมัด บ่มีบ่มุดหรอก
เบ็ดตกนี่ครับ
โอ้ย กลัวแล้ว กลัวตึงไปแล้วงั้น
ครับกะสำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ครับกะตอนนี้กะ4 โมงกว่าแล้วครับกะสิได้ไป หว่านปุ๋ยข้าวครับครับกับมื้อนี้ก็ถือว่า ได้อยู่ครับได้อยู่ได้หลายแต้มอยู่ครับกะเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับว่าได้จักแต้มกะสิเลือกเอาตัวใหญ่ๆครับตัวน้อยๆก็คงสิปล่อยคือเก่าแหละครับไปเบิ่งผลงานกันครับ <laughs> ได้สิได้ส่ำใด ครับสำหรับผลงานมื้อนี้ก็พอได้ทอดครับพอได้ทอดอยู่มื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้แล้วครับกะสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้กะผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนนะครับกะถ้าเขามาเบิ่งเขามาชมแล้วกะอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปกะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำก็ดีครับพี่ๆน้าๆท่านใดมีคำติชมคำเสนอแนะจังใดกะคอมเมนต์มาบอกกันครับสำหรับมื้อนี้กะคงสีลำลากันเพียงส่ำนี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับว่าสิพาไปตกปลาอยู่ไสหรือพาไปเฮ็ดหยังกะเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ